วันหนึ่งสูงสุดประมาณกี่ชิ้นได้คะพี่
ประมาณ380ชิ้นนะจ๊ะ
ว้าวโห380ชิ้น ชิ้นละ10บาทเท่านั้นเองนะทุกคน เอาอุดหนุนพี่เขาได้นะคะ อันนี้เราก็เรียกว่าขนมโตเกียวถูกปะคะ
ขนมโตเกียวจ้ะ
โตเกียว โอเค
จ้าแต่มันมีหลายแบบเนาะตัวเองเนาะ เราก็
ของพี่นี่มี3ไส้เนาะ
สามไส้จ้ะ
3 ไส้มีไส้กรอก มีไข่ แล้วก็
ปูอัดจ้า
ปูอัด
จ้า
โอ้ชิ้นใหญ่มากเลยขายทุกไส้10บาท
10 บาทเท่านั้นจ้า
แค่ไข่ก็คุ้มแล้วนะ <laughs> ไข่ก็คุ้มแล้วนะ
ชอบใหญ่ๆชอบใหญ่ๆ
<laughs> ชิ้นใหญ่มากเดี๋ยวมาดูวิธีการทำของพี่เขานะคะ แบบนี้นะ อันนี้ขายดีมากค่ะ แล้วก็ถูกมากแค่ชิ้นละ10บาทนะคะ นี่ดูสิคะพี่ก็ทำแบบนี้นะคะ ก็จะอยู่ตรงป้ายรถเมล์ซอยรามคำแหง 22 นะคะ แล้วพี่เขาก็บอกว่าขายเฉพาะตอนเช้าเท่านั้นนะ เริ่มตั้งแต่กี่โมงคะพี่
6 โมงเช้าจ้ะ
6โมงเช้านะ
เลิกประมาณ 10 โมงครึ่งค่ะ
10 โมงครึ่งนะคะ โอเค
ถ้าหมดก่อนก็กลับก่อน
การันตีเลยค่ะ ร้านนี้อร่อยมากนะคะ เป็นลูกค้าประจำก็เลยมาถ่ายวิดีโอให้ทุกๆคนดูนะคะ ขอบคุณค่ะ